สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพนี่ก็คือรายการบุญรวีตีข่าว อ่ะล้อมวงเข้ามาครับได้เวลาของบุญรวีตีข่าวก็จะเอาข่าวมาตีแผ่มาตีแผ่ให้ท่านทั้งหลายได้รับฟังรับชมกัน ว่ามันคืบหน้าคืบหลังไปยังไงเรื่องการบ้านการเมืองเพราะว่ามันจะเปิดสภากันแล้วครับ วันนี้วันพุธพรุ่งนี้พฤหัสวันศุกร์ก็เป็นการเปิดประชุมสมัยสามัญของสภาผู้แทนราษฎรและของรัฐสภา และหลังจากนั้นล่ะครับอีเลงเต็งตุ้มแล้ว อีเลงเต็งตุ้มแล้วมันอาจจะเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองก็ได้หรืออะไรก็ได้ และโดยเฉพาะ กลุ่มพี่น้องประชาชนเนี่ยไม่เหมือนเดิมแล้ว ไม่ใช่กลุ่มเดิมๆเยาวชนปลดแอกกลุ่ม คณะราษฎรไม่ใช่กลุ่มเดิมๆแล้วและไม่ใช่กลุ่มเดิมๆของคุณจตุพรพรหมพันธ์หรือว่ากลุ่มไทยไม่ทน มันมีกลุ่มใหม่ซึ่งเคยเป็นเพื่อนประยุทธ์เป็นพวกประยุทธ์เคียงข้างประยุทธ์เคยอยู่กับเผด็จการประยุทธ์ ก็คือกลุ่มกกปสหรือนกหวีด นกหวีดเขามาตั้งชื่อใหม่ คือกลุ่มประชาชนคนไทย เขาบอกเขาไม่เกี่ยวกับการเมือง เมื่อไม่เกี่ยวการเมืองเขาเรียกร้องให้เปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรี แล้วคนที่เขาเสนอให้เป็นนายกเนี่ย ก็ต้องเป็นคนใหม่เป็นคนกลางเขาบอกมาแล้วว่าควรจะเป็นใคร เมื่อวานนี้เขาไปยื่นหนังสือครับ กลุ่มนกหวีดซึ่งเขาไม่เอาเทพเทือกแล้วนะครับ มาเดินคนละทางกับเทพเทือก เขาก็ไปยื่นหนังสือขอให้ประยุทธ์เนี่ย ลาออก พวกอดีตกกปสแกนนำพันธมิตรเขาเห็นตรงกันครับ เขาเห็นตรงกัน บอกว่าเวลาเนี้ย ควรจะลาออก แต่คนที่ยืนเคียงข้างเถียงคอเป็นเอ็นเป็นเส้นเลือดใหญ่ของรัฐบาลชุดนี้ คือดร.เสกสกล หรือว่า เสกสกวยอะไร แลมโบ้แลมโบ้แลมโบ้แหมผมลืมชื่อแลมโบ้ได้อีกคนก็คือธรรมนัส ปรากฏแลมโบ้สวนทันควันเลยมารับหนังสือบอกโอ้ยคนที่เหมาะสมที่สุดก็คือพลเอกประยุทธ์ในวิกฤตอย่างนี้ไม่มีใครเท่าพลเอกประยุทธ์บริหารสุด สุดยอดเยี่ยมกระเทียมดองดีที่สุดในฐานะผู้นำทั้งหลาย ก็รับหนังสือเขาไว้แล้วก็ไปบอกประยุทธ์ว่าเฮ้ยเขาไม่เอากับมึงแล้วนะ คนที่เคียงข้างประยุทธ์มาโดยตลอดนะ เมื่อวานนี้ เขาก็ไปยื่นหนังสือ คุณพิชิตชัยมงคล และก็ คณะ ไปถึงสำนักนายกรัฐมนตรีเลยไปที่ทำเนียบเลย เรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยลาออกจากตำแหน่ง เพราะว่าไม่สามารถตอบสนองข้อเรียกร้องของประชาชน และไม่มีความสามารถในการแก้ปัญหาวิกฤตการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ได้ นายพิชิตชัยมงคลได้ยื่นหนังสือถึงนายกผ่านนายเสกสกลอัฏฐาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายก เนื้อหาในแถลงการของกลุ่มประชาชนคนไทยซึ่งก็คือกลุ่มนกหวีดเดิมหรือกลุ่มกกปสเขาว่าไงครับ เขาบอกว่าเนื่องจากระยะเวลาเจ็ดปีที่ผ่านมา รัฐบาลนำโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ตอบสนองข้อเรียกร้อง ให้มีการปฏิรูปทุกด้าน มีแต่ความพยายามจะกระชับอำนาจ ออกแบบรัฐธรรมนูญเพื่อสืบทอดอำนาจอีกทั้งยังผิดสัญญาประชาคมซึ่งเคยให้ไว้ต่อรัฐสภาในด้านบทบาทของนายกรัฐมนตรี ซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งในการบริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด ที่ยืดเยื้อมากว่าหนึ่งปี ซึ่งสร้างผลกระทบต่อคุณภาพชีวิต และสุขภาพของพี่น้องประชาชนคนไทย และยังลุกลามวิกฤตเศรษฐกิจที่ก่อนจะระบาด ก่อนการระบาดของโควิด สิบเก้า มีปัญหาอย่างหนักอยู่แล้วภายใต้การบริหารงานของนายกพลเอกประยุทธ์ยิ่งสร้างปัญหาปากท้องอย่างแสนสาหัสยิ่งขึ้นไปอีกเมื่อมีการออกมาตรการที่ไม่เข้าใจพื้นฐานของปัญหาในช่วงที่เกิดการระบาดของโควิด สิบเก้า ปรากฏปรากฏว่าถึงแม้นายกจะมีอำนาจอยู่ในมือ ทั้งพระราชบัญญัติการบริหารราชการแผ่นดินในสถานการณ์ฉุกเฉินและการรวบอำนาจในกฎหมายอื่นๆแต่ปัญหาก็คือขาดความสามารถของนายกรัฐมนตรี ซึ่งเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้การแก้ปัญหาล้มเหลวการเกิดแพร่ระบาดเป็นรอบที่สามและไม่มีท่าทีว่าสถานการณ์จะทุเลาเบาบางลงจนเป็นที่ไว้วางใจของพี่น้องประชาชนคนไทยที่จะกลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติ แถลงการเขาบอกว่านอกจากนี้รัฐบาลไม่สื่อสารกับประชาชนด้วยการให้ข้อมูลที่เท็จจริงเกี่ยวกับสถานการณ์ที่ครอบคลุมเพียงพอในการสร้างความตระหนกตกใจในหมู่ประชาชนมุ่งแต่การสื่อสารในมิติทางการเมืองเพื่อปกป้องตนเองและโยนความผิดให้กับประชาชนจนเกิดความไม่ไว้วางใจและความไม่เชื่อมั่น ที่สำคัญ <coughs> รัฐบาลซึ่งนำโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายังไม่มีการแสดงท่าทีใดๆเมื่อมีการก้าวล่วงใส่ร้ายและโจมตีสถาบันกษัตริย์อย่างโจ่งแจ้งรัฐบาลไม่ปกป้องสถาบันอย่างเข้มแข็งอันนำมาเป็นข้ออ้างเพื่อแบ่งแยกประชาชนแอบอ้างสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นเกราะปิดบังพฤติกรรมชั่วร้ายผิดจริยธรรมทางการเมืองและทบทวนความผิดพลาดล้มเหลวในการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาล พลเอกประยุทธ์ยังคงแสดงความคือแสดงตัวออกราวกับว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นเป็นหาเป็นปัญหาแตกแยกของคนในชาติเกี่ยวกับสถาบันทั้งที่จริงแล้วต้นเหตุมาจากปัญหาล้วนๆของรัฐบาลเอง นี่เป็นแถลงการของคุณพิชิตชัยมงคลครับที่เขาใช้ชื่อกลุ่มว่ากลุ่มประชาชนคนไทย ซึ่งแยกออกมาจากกลุ่มเทพเทือกแยกออกมาจากกลุ่มนกหวีดและ ก็คือไอ้กลุ่มกกปส แถลงการเขาก็บอกว่าได้พิจารณาถึงคำปรารภของรัฐธรรมนูญปี หกสิบ ที่ชี้ให้เห็นถึงวิถีชีวิตวิถีของประเทศชาติจากการที่ ไม่มีจากการที่ผู้ไม่นำพา ในเรื่องของกฎเกณฑ์บ้านเมืองทุจริตฉ้อฉลบิดเบือนอำนาจและขาดความสำนึกรับผิดชอบต่อประเทศชาติประชาชน ทำให้การบังคับใช้กฎหมายไม่เป็นผลและแต่ที่ผ่านมารัฐบาลไม่ได้นำพาแก้ไขจนทำให้วิกฤตเนี่ยขยายตัว วิกฤตขยายตัวและขยายตัวกว้างลึก คุณภาพชีวิตของประชาชนวิกฤตหนักถึงขีดสุดที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนหากปล่อยให้เนิ่นนานออกไปประเทศไทยจะตกอยู่ในสภาวะล่มสลายด้วยเหตุนี้การแก้ไขวิกฤตของชาติจึงต้องอาศัยความร่วมมือของประชาชนทุกภาคส่วนรวมถึงนายกและคณะรัฐมนตรีที่ต้องร่วมมือกันเสียสละเช่นเดียวกัน โอ้โห เละเทะฮะยาวเหยียดเลย ยาวเหยียดเลยแล้วก็กลุ่มคนไทยเนี่ยเขาใช้ชื่อกลุ่มประชาชนคนไทยเขาเห็นว่าเวลานี้สมควรอย่างยิ่ง ที่พลเอกประยุทธ์นายกรัฐมนตรีเนี่ยต้องเสียสละลาออกเพื่อให้กลไกของสภาเนี่ยให้กลไกของสภาเนี่ย เลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ ตาม ตามภายใต้รัฐธรรมนูญปี หกสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยมาตรา สองเจ็ดสอง วรรคสอง โดยยกเว้นการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีในบัญชีพรรคการเมือง จากกรณีที่ไม่ได้เสียงเกินกว่ากึ่งหนึ่งก็แสดงว่า เขาขอนายกคนกลาง และนายกคนกลางที่เขาเสนอมาเนี่ย เขาเสนอชื่อคุณสุภชัยพานิชภักดิ์ครับ สุภชัยเป็นใคร เคยอยู่ประชาธิปัตย์เคยเป็นรองหัวหน้าพรรค และเคยเป็นสสประชาธิปัตย์ลาออกไป เป็นเลขาธิการอังถัด และก็อดีตผู้อำนวยการองค์การอนามัยโลก ในฐานะที่เขาบอกคุณสุภชัยเนี่ยมีวุฒิภาวะ และก็มีคุณวุฒิพอจะเป็นนายกได้ แล้วถามตู่เนี่ยเขายอมไหม ตู่เขายอมไหม เขาไม่ยอม ยังไงเขาก็ไม่ยอมก็ไล่อย่างเดียวยังไงพิชิต การที่จะเอานายกคนกลางมาเนี่ย เขาไม่ยอมแล้วขี้ไว้เต็มกางเกง มันต้องเป็นสามปอ สามปอจะเอาคนกลางก็ต้องเป็นสามปอแต่คนที่ในมีในบัญชีรายชื่อ ที่เขาเรียกว่าบัญชีรายชื่อนายกรัฐมนตรีตอนที่เลือกตั้ง วันที่ยี่สิบสี่มีนาปีหกสอง พรรคพลังประชารัฐเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์ ถ้าพลเอกประยุทธ์ลาออก พลเอกประวิตรขึ้นมาเป็นได้ไหม เป็นได้ เป็นได้ครับ ซึ่ง จะต้องเป็นไปตามรัฐธรรมนูญ มาตราสองเจ็ดสองวรรคสอง คือการยกเว้นที่จะเสนอชื่อบัญชีรายชื่อที่พรรคการเมืองเสนอไว้ตอนเลือกตั้ง พลเอกอนุพงศ์ก็เป็นได้แต่ต้องยกเว้น สองเจ็ดสองวงเล็บสองมาตราสองเจ็ดสองวงเล็บสอง แต่ถ้าเอาในบัญชีรายชื่อที่เห็นอยู่ในขณะนี้ ประยุทธ์พ้นไปพลังประชารัฐไม่มีตัวแล้ว เขาเป็นแกนนำรัฐบาลแล้วเขาจะยอมเหรอ ถ้าเขายอม คนที่มีอันดับสอง มาอันดับสองก็คือคุณอนุทิน ชาญวีรกุล เป็นแคนดิเดตของพรรค ภูมิใจไทย เขาจะยอมอนุทินไหม เมื่อวานนี้วันอังคารก็ตะเพิดกันหยกหยกทุบโต๊ะ อนุทินบอกให้พี่น้องประชาชนที่จะฉีดวัคซีนเนี่ย นะเข้ามาได้ฉีดได้เลย walk in เข้ามาได้เลย เสร็จแล้วเมื่อวานประชุมคณะรัฐมนตรี ประยุทธ์ตบโต๊ะบอกเฮ้ยเลิกไม่เอา เพราะวัคซีนไม่พอ จะต้อง ใครจะฉีดวัคซีนให้เข้าคิวมา แล้วให้ไปลงชื่อมา ผมถามว่าอนุทินจะเอาหน้าไปไว้ไหน มาเล่นหักหน้ากันกลางคณะรัฐมนตรี หักหน้ากันกลางโซเชียลหักหน้ากันกลางสื่อมวลชน ที่เขาฟังอยู่ทั่วโลก อนุทินบอกไม่เป็นไรเจ้านายผมผมรักเจ้านาย ตอแหลหรือเปล่าจริงๆใจละรักประยุทธ์ไหมไม่มีผมไม่เชื่อหรอก ที่คุณไปให้สัมภาษณ์สื่ออะไรต่ออะไรเนี่ยผมไม่เชื่อ ผมอยู่กับใครผมก็รักคนนั้นไม่จริงหรอกถามว่าอยากไหมอยากแต่ไม่กล้า ไม่กล้ากลัวแทงหวยผิดเพราะรู้ว่าประยุทธ์เนี่ยคุมอำนาจสวประยุทธ์ตั้งมายังอยู่อีกสามปีครับ ยังมีอำนาจอีกสามปีที่จะเลือกนายกรัฐมนตรี เกาะไว้ก่อนไม่ดีเหรอ เหมือนกับพรรคแมลงสาบเอ้ยไม่ใช่พรรคอะไรเขาเกาะไว้อะ เกาะไว้ก่อนอย่างน้อยก็มีตำแหน่ง ประชาธิปัตย์เขาก็มีตำแหน่งอยู่เขาก็เลยเกาะไว้เหนียวหนึบเลย ก็ยังไม่สละบอกก็ทำเพื่อชาติเพื่อบ้านเพื่อเมืองเพื่อจะบริหารราชการแผ่นดินเอานโยบายไปช่วยพี่น้องประชาชนโอ้โหมันท่องยังกระสูตรคูณ แล้วถามว่าเขาจะยอมไหมอนุทินให้คุณขึ้นมา อนุทินมีสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรี ในนามพรรครัฐบาลก็คือ พรรคภูมิใจไทย อีกคนหนึ่งที่ร่วมกับรัฐบาล ก็คือพรรคประชาธิปัตย์ พรรคประชาธิปัตย์มีแคนดิเดตนายกบัญชีรายชื่อนายกเมื่อตอน เลือกตั้งทั่วไปคราวที่แล้วไหมมี ไม่ใช่จุรินทร์ คนนั้นคืออภิสิทธิ์เวชชาชีวะ อภิสิทธิ์ไม่ได้ลาออกจากสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์นะครับ แค่ลาออกจากสส ถ้าเลือกอภิสิทธิ์เขาก็มีสิทธิ์เป็นนายก ถามว่าหลายคนอยากจะได้กัญจนาศิลปะอาชา เป็นไม่ได้ครับ ในบัญชีนายกเพราะพรรคชาติไทยพัฒนา ได้เสียงแค่สิบเสียง มันจะต้องได้เสียงในสภาไม่ต่ำกว่ายี่สิบห้าเสียงหนึ่งในห้า ถึงจะมีสิทธิ์ มาเป็นนายกรัฐมนตรีตามบัญชีรายชื่อได้ พรรคฝ่ายค้านมีไหม เพื่อไทยมีอยู่คนเดียวคือชัยเกษมนิติสิริ สุดารัตน์คุณหญิงสุดารัตน์ออกไปแล้วลาจากสมาชิกพรรคไปแล้ว ศูนย์แล้วไม่มีสิทธิ์เข้ามาแล้ว และก็ชัชชาติก็ออกไปแล้วเหลือชัยเกษมโดเดโดเดอยู่คนเดียว แล้ว มันจะมีโอกาสไหมถ้าวุฒิสมาชิกไม่เอาด้วย คนบอกเฮ้ยคนซื่อคนตรงคนดีคนเก่งหรืออะไรก็แล้วแต่เสรีพิสุทธิ์เตมียเวท ในบัญชีรายชื่อก็เป็นไม่ได้ เพราะว่าอิมมีแค่ยี่สิบห้าเท่าไหร่มีสิบกว่าเสียง มันต้องยี่สิบห้าเสียงขึ้นไปตามรัฐธรรมนูญ ถึงจะเป็นนายกรัฐมนตรีได้ตามบัญชี ตามบัญชีของพรรคการเมืองหรือตามแคนดิเดตพรรค แต่ถ้ายกเว้น ถ้ายกเว้นมาตราสองร้อยเจ็ดสิบสองวงเล็บสอง โดยเสนอชื่อคนกลางเนี่ยทำได้ พลตำรวจเอกเสรีก็มาเป็นได้ ศิลปะอาชา หัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาก็มาเป็นได้ หรือว่า หรือว่าจะเอาก้าวไกล คุณพิธาก็มาเป็นได้ นี่หมายความว่า ต้องยกเว้นการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีในบัญชีรายชื่อ ในบัญชีรายชื่อ แล้วมันจะเป็นตามนั้นไหม จริงๆแล้วเนี่ยกลุ่มนกหวีดที่เขาแปลงร่างมาเป็นกลุ่มประชาชนคนไทยเนี่ย เขาก็หวังครับ เขาก็หวังว่าจะเอาคนที่ไม่เกี่ยวกับอยู่ที่พรรคการเมือง ไม่เกี่ยวกับพรรคการเมืองเขาก็ไปยื่นนายกบอกให้ลาออกไปเถอะ ไอ้ยื่นธรรมดาเนี่ย นายกจะดวงตาเห็นธรรมสำเร็จพระอรหันต์เห็นกับพี่น้องประชาชนอยากได้คนใหม่ที่เก่ง สุประชัยก็ใช้ได้ เป็นคนที่มีความคิด กว้างไกลและเป็นคนที่สากลรู้จักต่างชาติรู้จักเพราะเคยเป็น ผู้อำนวยการอังถัดเป็นผู้อำนวยการ ดับเบิลยู ที โอ มาแล้ว ฉะนั้นเขาก็รุกครับ เขาก็รุกเขาก็ทำของเขาเหมือนกับคณะราษฎรเขาก็ทำของเขา ไทยทนเขาก็จัดรายการอภิปรายนอกสภา นะไปทางออนไลน์ก็มีคนฟังมากมายก่ายกอง ทนายนกเขา เขาก็มาร่วมกัน มาร่วมกันกับคุณพิชิตชัยมงคลกับอีกหลายคน ทนายนกเขานี่ที่ตอนล้ำเหลือที่ผมคุยไว้ให้ฟังเมื่อวานเนี่ยแกนนำกกปส ที่ปรึกษาเครือข่ายนักศึกษาประชาชน หรือกลุ่มนกหวีด ถ้าวันนี้ใครดูรายการข่าวทะลุไมค์ ผมพูดเรื่องนี้ไว้ในรายการข่าวทะลุไมค์ เขาออกมาแถลงเมื่อวันที่สิบห้า ขอให้ประยุทธ์ลาออก ก็มีคุณพิชิตชัยมงคลที่ไปยื่นหนังสือให้นายก เมื่อวานเหมือนกัน มีคุณปรีดาเตียสุวรรณมีสิริชัยไม้งาม เขาบอกเป็นกลุ่มที่เขาไม่ฝักฝ่ายพรรคการเมือง คือจะฝักฝ่ายพรรคการเมืองหรือไม่ฝักฝ่ายไม่ใช่ปัญหา ไม่ใช่ปัญหาแต่ถ้าเป็นพรรคที่เชิดชู เทิดทูนประชาธิปไตยเนี่ยพี่น้องประชาชนเขาปรบมือให้ เขาปรบมือให้แล้วคุณก็สารงานต่อที่จะปฏิรูปประเทศที่คุณคุยไว้ คุยไว้โมไว้สมัยที่เป็นนกหวีดบอกจะปฏิรูปประเทศจะปฏิรูประบบตำรวจจะปฏิรูปข้าราชการพลเรือนจะปฏิรูปนักการเมือง แล้วก็ทำไม่ได้จะสถาปนาเป็นรัฐาธิปัตย์ที่รัฐาธิปัตย์พี่เทพก็มาเด่นรัฐาธิปัตย์ก็ยกให้ พี่ประยุยเอ้ยพี่ประยุทธ์พลเอกประยุทธ์เป็นรัฐาธิปัตย์เอาปืนไปไล่ยิ่งลักษณ์ แล้วจนบัดนี้ยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีไม่ต้องหรอก เอาแค่วันนี้เกือบเกือบจะเจ็ดปีถาม แม่งปฏิรูปอะไรบ้างวะ <laughs> แล้วเขาก็เวลานี้เข้ามามันมีวาระแฝงว่าเฮ้ยจะเอาคนกลาง ไอ้การที่เอาคนกลางเนี่ยมีคนเคยมาพูด จำได้ไหมดรอาทิตย์อุไรรัตน์ เจ้าของมหาลัยชื่อดัง แล้วก็ทนายนกเขาเนี่ยทนายนิติธรล้ำเหลือเนี่ยเขาก็สนิทสนมกับสุริยะใสกตศิลาสุริยะใสก็เป็นลูกจ้างของดรอาทิตย์อุไรรัตน์ เป็นอาจารย์อยู่ในมหาลัยรังสิต สุริยะใส ทำงานอยู่ที่นั่นเขาก็ เข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยดรอาทิตย์เขาก็สนิทกับนายอานันท์ปันยารชุน อานันท์เป็นสองสมัยแล้วไม่กลับมาแล้วแก่แล้ว ก็เสนอความเห็นเขาก็บอกว่าประยุทธ์ผิดมาเจ็ดปีแล้ว ประยุทธ์ก็บอกเฮ้ยผิดมาเจ็ดปี แต่พวกสลิมเขาพวกที่ยืนหยัดเคียงข้างเผด็จการเขาไม่ยอมรับเขาบอกประยุทธ์ดีที่สุดยอดที่สุดเยี่ยมที่สุดพอมาวันนี้นะครับ กลุ่มที่เขาเชียร์ตู่กลุ่มที่เขาเชียร์ประยุทธ์อยู่เคียงข้างประยุทธ์ ตั้งแต่วันที่ยึดอำนาจ เมื่อหกปีที่แล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบเจ็ด มาหมดมายืนตรงข้ามกับประยุทธ์หมด ฉะนั้น มันจะเกิดอะไรขึ้น มันก็เกิดการต่อสู้ทางความคิด มันก็เกิดถึงที่สุดก็ลงถนน ผมถึงบอกว่า ไอ้ลงถนนน่ะคุณลงไปก็ไม่ชนะ มันมีกฎหมายมากมายก่ายกองกฎหมายในเรื่องของการชุมนุม กฎหมายในเรื่องของ พระราชบัญญัติโรคติดต่อ คุณลงไปก็เจอคดี เหมือนกับจตุพรก็เจออีกคดีหนึ่ง เมื่อเดือนก่อนที่ไปพูดเจอพรกฉุกเฉินเจอพรก พระราชบัญญัติโรคติดต่อ นะยกเว้น เรื่องของสถาบันซึ่ง กลุ่มหลังๆเนี่ยไม่มีใครไปแตะ ไม่มีใครไปแตะ ก็ต้องยกไว้ ในฐานะเราเป็นคนไทย เรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องของสิ่งที่เราศรัทธาเราก็อย่าไปแตะต้อง อย่าไปแตะต้อง เราแตะต้องประยุทธ์อย่างเดียวก็ไม่มีใครเขามายุ่ง ฉะนั้นการจะรบกันการจะไล่ประยุทธ์ริมถนนข้างถนนเนี่ย มันค่อนข้างยากเหมือนกับดอกเตอร์ทักษิณโทนี่ชินวัตรว่า มันยาก แต่ที่จะเปลี่ยนแปลงทางการเมืองอยู่ในสภาเหมือนกับจะเปิดสภาวันศุกร์เนี่ยอาทิตย์หน้าเขาก็เริ่มประชุมกันแล้ว ถ้าประชาธิปัตย์ถอนยวงมา ถามว่ามีแววไหมเวลานี้ ก็ปรากฏว่าที่เป็นข่าวทางโซเชียล คุณป้าภักดีพรซึ่งเป็นภรรเมียภรรยาของนายหัวชวนก็กระซิบแล้ว ว่าพี่ชวนจะลงเรือแปะจนเรือล่มอับปางกลางทะเลเชียวเลย น้องปลื้มก็กระซิบพ่อว่าพ่อเอาอย่างนั้นเหรอ ก็รู้กันอยู่ ว่าประชาธิปัตย์เนี่ยขึ้นอยู่กับนายหัวชวนขึ้นอยู่กับลุงชวน ถ้าลุงชวนเซโนลุงชวนหยิบกับหยิบกระเป๋าก้าวลงบันไดเดินออกจาก รัฐสภาเมื่อไหร่วันนั้นประยุทธ์ก็พัง แต่วันนี้ลุงชวนยังอยู่กับประยุทธ์ซึ่งสืบทอดอำนาจเผด็จการจากการยึดอำนาจมา นี่คือพรรคประชาธิปัตย์ ถ้าพรรคประชาธิปัตย์ เกิด โยนผ้าขาวยอมแพ้ว่าเฮ้ยกูไม่อยู่กับมึงแล้ว และภูมิใจไทย ผู้ยิ่งใหญ่ภูมิใจไทยที่จะสั่งหันซ้ายหันขวาหันได้ ก็คือคุณพี่เนวินชิดชอบของผม เขาเป็นลูกผู้ชายตัวจริงพูดจริงทำจริง ถ้ามันสุดๆเนวินก็ต้องเอา ขณะที่พี่น้องประชาชนกำลังทุกข์ยากเวลานี้เนวินก็รับรู้ได้ เขาอยู่บุรีรัมย์อยู่อีสานก็รู้ว่าพี่น้องทุกข์แค่ไหน มันถึงจุดแล้วนะ มันถึงจุดแล้วพี่เนวิน มันถึงเวลาแล้วที่ต้องเปลี่ยนนายกรัฐมนตรี เพราะถ้าปล่อยไปอย่างนี้มันตายขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันไม่ต่ำกว่าสิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า สามวันร้อย สามวันร้อยแล้วป่วยวันละ สองพัน สามพัน นี่มันปาเข้ามาแสนกว่าแล้วครับ เราจะทนอยู่อย่างนี้หรือครับผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลาย ฉะนั้นโอกาสที่จะให้ประยุทธ์ลาออกมันไม่มีทาง แต่โอกาสที่จะคว่ำประยุทธ์เนี่ยมันมีทางถ้าสองคน มีความเห็นตรงกันคือในชวนกับนายเนวิน ผมเชื่อว่าจบ จะไปทนอยู่ทำไมเมื่อถูกย่ำยีเขามาขอให้ลาออกจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมแล้วจะไปทนอยู่ทำไม การเปลี่ยนแปลงมันมีขึ้นตลอดเวลาแต่การเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีหรือเลวลง ทุกคนมั่นใจว่าเปลี่ยนนายกมันจะต้องเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี มันจะไม่เลวร้ายไปกว่ายุคประยุทธ์อีกแล้ว เอาละข้างหน้ายังไม่รู้อะไรเกิดขึ้น เปลี่ยนคนนอกเข้ามา ผมเชื่อแน่ว่าวุฒิสมาชิกสองร้อยห้าสิบคน เขาก็ต้องมีวิญญาณของความรู้สึกรู้สาว่าพี่น้องกำลังเดือดร้อนยากจนกำลังล้มตายเพราะไอ้โรคกระจอกที่รัฐบาลชุดนี้ทำถามว่าเขาจะสนับสนุนประยุทธ์กันต่อไปไหม ถ้าสนับสนุนประยุทธ์กันต่อไป มันก็จะอยู่กันไม่ได้ทีนี้ปิดสวิตช์สวไล่แม่งให้หมดสว เอากันอย่างนี้ ผมพูดด้วยวิญญาณของนักสู้ด้วยความรู้สึก ด้วยความรู้สึกที่เห็นใจพี่น้องประชาชน อยากเห็นพี่น้องประชาชนไปสู่ทางเลือกใหม่ อยากเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ของพี่น้องประชาชน ฉะนั้น ลาออกเถอะครับ พลเอกประยุทธ์ลาออกไป ให้บ้านเมืองมีการเปลี่ยนแปลงเถอะครับ ทุกคนจะได้ปรบมือให้ว่า แม้จะช้าไปหน่อย แต่ก็ถือว่าเป็นการเสียสละ เวลานี้ฉีดวัคซีนมาหรือยังอ่ะ ไม่ walk in เข้าไปเขาบอกวัคซีนไม่พอแล้วมันจะสร้างภูมิต้านทานหมู่ได้ยังไงต้องฉีดให้ได้ถึงยี่สิบล้าน ผมก็เรียกร้องให้สร้างภูมิต้านทานเดี่ยวภูมิต้านทานเดี่ยวทำอะไรออกกำลังกายกินอาหารครบห้าหมู่โอ้ยังไม่ทันไม่พอผมว่าเอางั้น ผมแนะนำเบต้ากลูแคน นี่สร้างภูมิต้านทานหมู่ศาสตราจารย์ดอกเตอร์นายแพทย์สมศักดิ์วรคามินอดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุขบันทึกไว้ในหนังสือชื่อเบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลกศูนย์หนังสือจุฬาจัดจำหน่าย มหาลัยหลายแห่งครับ ไม่ต่ำกว่า สามสี่สิบแห่งเป็นพันๆมีรายงานเป็นพันๆรายงานเขายืนยันตรงกันว่าไอ้ตัวเนี้ยมันสร้างภูมิต้านทานได้ นี่ในทางวิชาการนะไม่ได้โฆษณา แต่เวลาคงไม่มีเล่าให้ท่านฟังผมพูดเป็นชั่วโมงก็ไม่จบ หนังสือเล่มมันใหญ่เลย คุณหมอศักดิ์อดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุขออกมาเขียนว่าเบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลก นะหมายเลขโทรศัพท์ข้างล่างท่านโทรศัพท์มานะผมจะมีเจ้าหน้าที่ทางวิชาการอธิบายให้ฟังว่ามันคืออะไรยังไง เพราะเวลานี้ในทั่วโลกมีขายทั่วโลกแล้วเบต้ากลูแคนไม่ใช่ยี่ห้อนะครับ มันเป็นชื่อสามัญ แต่มันเป็นสารอาหารตัวนี้ และดีที่สุดก็คือเบต้ากลูแคนที่สกัดจากยีสต์ขนมปังปลอดภัยที่สุด เมืองไทยเขาก็ทำเลียนแบบเห็นมาดีเขาไปสกัดจากยีสต์สาเหล้าสาเบียร์ราคาไม่แพงแล้วมันไม่สะอาด มันคุณภาพมันไม่ได้แต่ถ้าสกัดจากยีสต์ขนมปังเนี่ยมันได้ครับ อันนี้เป็นข้อมูลทางวิชาการ ข้อมูลทางวิชาการแล้วต้องเล่าให้ฟังอีกเยอะเอาละไปคุยกันนะเบอร์โทรศัพท์มีและก็สมัครสมาชิกซะเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้จะเอาเสื้อมาแจกเสื้อที่อยู่ข้างล่างเนี่ยนะครับทั้งสีขาวสีดำเนี่ยเป็นเสื้อที่รายการข่าวทะลุไมค์ขายอยู่ นะสวยมากสี่ร้อยเก้าสิบบาทข่าวทะลุไมค์ นะแต่ว่าสิ้นเดือนจะแจกจะสุ่มแจกให้กับสมาชิกคนที่สมัครสมาชิก ค่าสมาชิกวันละบาทกว่าครับเดือนละห้าสิบบาท แล้วโชคดีอาจจะได้เสื้อผมเอาเสื้อสิบตัวเลยแจก นะใครที่เป็นแฟนคุณบุญรวี แฟนคุณบุญรวีก็สมัครสมาชิกแต่ข้างล่างมีคำว่าสมัครกดไปเลยครับ ถ้าไม่เข้าใจโทรศัพท์ไปถามเจ้าหน้าที่ครับ ขอบพระคุณมากครับที่ติดตามชมรายการบุญรวีตีข่าวแล้วก็พบกันใหม่บ่ายๆแก่บ้างไม่แก่บ้างแต่ตอนเช้าแน่นอน ข่าวทะลุไมค์ตั้งแต่ตีห้าครึ่ง ลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ